สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ทับขวัญรีสอร์ทนะคะ น้องเจนีวามาถ่ายรายการนะคะ ในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่จะเก็บภาพบรรยากาศแบบไม่พูดเลย
ได้ค่ะ
ไม่พากเลยนะ ดีไหมสู้ๆนะคะ ไม่เหนื่อยไม่ท้อนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะได้รู้จักเพื่อนใหม่ด้วยค่ะ หลายคนเลย โอเค
หนูไม่รู้เลยค่ะ
<laughs> ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
เรามองที่กล้องนี้นะคะ กล้องหลักนะ
เรามองไปที่สีส้มนะคะ
มองที่สีส้มนะลูกนะ อ่ะแล้วเราจะเก็บรายตาง่ายๆเพื่อความ ของพี่เจบีไม่เป็นไรครับพี่เจบีไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ เออโอเคดีครับดีครับพี่เจบีเก่งมากสุดท้ายแล้วลูก พร้อมนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เสร็จแล้วค่ะกำลังไปลอยกระทงนะคะ
นี่ค่ะกระทงของเรานะคะ
ค่ะ ไปเลยอ้าว
วันนี้เราอะใส่ชุดไทยนะคะ
ค่ะ ระวังชนต้นไม้นะคะ เออเก่งจัง
กล้องอยู่ไหนกล้องไว้เลยจิกกล้องไว้ยิ้มจิกกล้องไว้เลย ยิ้มสวยจิกกล้องไว้ สวย
<laughs> ไปไหนป้า เสร็จงานแล้วบ๊ายบายค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ฮะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
วันหลังมาอีกไหมคะ โอเค มองกล้องหน่อยค่ะ อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยนะคะ